สวัสดีจ้า มื้อนี้พ้อกับช่องยายม้วนคนเดิมอีกแล้วจ้า พบกับยายม้วนคือเก่าแล้วจ้าพี่น้อง มื้อนี้ยายม้วนจะพามาทอดไข่นะคะ ทอดไข่กรอบๆ จ้าพี่น้องนะคะ เฮ็ดจั่งใดถึงจะกรอบนะคะ พี่น้อง มาไปเฮ็ดกันเลยค่ะนะคะ ยายม้วนก็มีไข่มาสี่หน่วยนะคะ พี่น้องจ้า ยายม้วนจะมาทอดจ้านะคะ ก็เฮ็ดตามกำลังคนป่วยนะคะ พี่น้อง ขอโทษขออภัยนะคะ บ่ได้ออกป่า แล้วก็บ่ได้เฮ็ดอาหารเป็นหม้อๆ นะคะ พี่น้อง เฮ็ดไปตามกำลังก่อนค่ะ ขอโทษขออภัยหลายๆ นะคะ ชมกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเราก็จะมาตีไข่ให้เข้ากันก่อนนะคะ พี่น้อง ตีไข่ไปเลยจ้า ตีไข่เสร็จแล้วเราก็จะมานำทุกอย่างลงปรุงนะคะ พี่น้อง ตามความชอบใจของพี่น้องล่ะค่ะนะคะ เมนูบ้านไผบ้านมันนะคะ แต่ยายม้วนจะใส่หอมนะคะ หอมหัวบ่มีจ้าพี่น้อง ก็เลยจะใส่หอมต้นที่มีหัวอยู่นิดนึงนะคะ ก็ตำรากผักชีใส่พอหอมจ้าพี่น้องนะคะ เดี๋ยวยายม้วนก็จะปรุงด้วยรสดีจ้านะคะ รสดีนะคะ ผงนัวอีกนิดนึงจ้าพี่น้องนะคะ แล้วยายม้วนก็จะเหยาะน้ำปลาลงไปนะคะ พี่น้อง ส่วนมากยายม้วนจะบ่ค่อยใส่นะคะ น้ำปลามันเป็นกลิ่นนะคะ พี่น้องคะ แต่ว่ามื้อนี้ก็ใส่ให้พี่ๆ น้องๆ เบิ่งนะคะ รากผักชีจ้า ต้นหอมที่หั่นไว้ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็ตีให้เข้ากันนะคะ พี่น้องคะ ตีไข่เสร็จเรียบร้อย เราก็จะตั้งกระทะนะคะ พี่น้องคะ ใส่น้ำมันลงไปเลยค่ะนะคะ ยายม้วนก็ใส่น้ำมันลงไปเรียบร้อยแล้วค่ะนะคะ ไฟบ่ต้องแฮงนะคะ ไฟปานกลางจ้าพี่น้องนะคะ บ่ต้องตั้งให้น้ำมันเขาเดือดเกินไปนะคะ น้ำมันพอปานกลางจ้าพี่น้อง แล้วเราก็จะนำไข่ลงมาทอดเลยนะคะ เทลงไปเลยค่ะ อย่าให้ไฟแฮงนะคะ พี่น้องค่ะ สูตรนี้บ่ได้เน้นความฟูนะคะ พี่น้อง เน้นความกรอบจ้านะคะ ถ้าไข่ฟูเขาก็จะไม่กรอบนะคะ พี่น้อง เขาจะไปทางนุ่มนะคะ ถ้าไข่นุ่มมากเขาก็จะอมน้ำมันจ้าพี่น้องจ้า ยายม้วนก็จะเฮ็ดสูตรกรอบนะคะ เพราะยายม้วนชอบไข่กรอบจ้า ทอดจั่งซี้ไปเรื่อยๆ นะคะ พี่น้อง บ่ต้องเร่งไฟนะคะ ให้เขาค่อยๆ สุกนะคะ กลับด้านได้แล้วเขาก็จะหน้าตาสีสันประมาณนี้จ้าพี่น้องนะคะ หน้าตาน่าทานบ่คะนะคะ ไข่กรอบนะคะ ทอดไข่กรอบจ้าพี่น้องจ้า คอยเบิ่งด้านในเรื่อยๆ นะคะ พี่น้อง กลับเรียบร้อยแล้ว ยายม้วนจะกลับกันข้างเดียวนะคะ คอยเบิ่งอย่าให้เขาไหม้นะคะ พี่น้อง ให้สีสันออกมาแล้วก็กรอบแล้วก็น่าทานนะคะ พี่น้อง บ่ต้องไปทางไหม้นะคะ ก็จะได้หน้าตาประมาณนี้นะคะ ทั้งสองด้านนะคะ ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยนะคะ พี่น้องคะ ก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พี่น้องค่ะ สำหรับไข่ทอดไข่กรอบของยายม้วนนะคะ พี่น้องค่ะ หากชอบใจคลิปนี้ก็อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ พี่น้องค่ะ กดกระดิ่งเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆ จากยายม้วนคนเดิมจ้า ยายม้วนก็จะขอตัวไปเพียงส่ำนี้นะคะ สวัสดีค่ะ